ผ้าทอมือพรีเมียม ผ้าฝ้ายมัดหมี่ทอมือ4ตะกอคุณลูกค้าขาวันนี้ค่ะ กับเฉดสีชมพู กับเฉดสีชมพูสวยๆนะคะ ทั้ง 4 เฉดวันนี้นะคะสำหรับคุณลูกค้าที่ชื่นชอบสนใจนะคะ จะนำไปตัดเย็บเองวันนี้ราคาผืนละ 1,290 บาท ถ้าให้ทางร้านตัดให้นะคะอัดผ้ากาวแล้วนะคะตัดเป็นนะคะผ้าถุงแบบป้ายติดตะขอ free size 1,990 บาท แต่ถ้าคุณลูกค้านะคะจะให้ทางร้านนะคะ ตัดเป็นผ้าถุงสำเร็จนะคุณลูกค้าขาไม่ว่าจะเป็นผ้าถุงป้ายปิดติดซิปข้าง ผ้าถุงป้ายเปิดติดซิปข้างนะคะ หรือว่าคุณลูกค้าอยากตัดเป็นกระโปรงหางปลาอยากตัดเป็นกระโปรงทรง A นะคุณลูกค้าจ๋างานผ้าไทยรุ่นนั้นจะราคาอยู่ที่ 2,290 บาทค่ะ 2,290 บาทสำหรับคุณลูกค้าที่ชื่นชอบสนใจนะคะ วันนี้นะคะเรามีผ้าไทยสวยๆนะคะ เยอะแยะมากมายเลยนะ คุณลูกค้าขาวันนี้ที่คุณลูกค้าได้ดูได้ชมอยู่ในขณะนี้ เป็นงานผ้าไทยผ้าทอ ผ้าฝ้ายมัดหมี่ทอมือสี่ตะกอค่ะ ผ้าฝ้ายมัดหมี่ทอมือสี่ตะกอผืนนี้นะคะ จะเป็นสีชมพูหวาน สีชมพูนมเย็นสวยๆสีชมพูหวานสีนมเย็นสวยๆค่ะ ถ้าคุณลูกค้าชอบคุณลูกค้าสนใจสามารถติดต่อเลือกซื้อเลือกช็อปเข้ามาได้เลยนะ สีชมพูสวยๆลายจี้เพชรผืนนี้คุณลูกค้าคะราคาอยู่ที่ 1,290 บาท ถ้าคุณลูกค้าจะนำไปใส่เลย คุณลูกค้าแจ้งกับแอดมินได้นะ บอกว่าให้เย็บตรงให้ด้วย เย็บตรงให้ด้วยหรือว่านะคะ เก็บริมนะคะแซกเก็บริมตรงนี้ให้ด้วย ได้เลยนะจ๊ะเนี่ยเดี๋ยวเก็บให้นะคะ รายละเอียดตรงนี้เดี๋ยวทางร้านของเราจัดให้ ขอบพระคุณคุณลูกค้าทุกท่านมากๆนะคะสำหรับคุณลูกค้าที่ชื่นชอบสนใจก็สามารถติดต่อเลือกช็อปเข้ามาได้เลยค่ะ 0890416008 ค่ะ 0890416008 งานผ้าไทยสวยๆแบบนี้จากร้านแม่มะลิผ้าไทยของเราซึ่งคุณลูกค้านะคะ ก็สามารถนะคะ ติดต่อสั่งซื้อติดต่อสั่งตัดเข้ามาได้เลย 0890416008 จ้า 0890416008 นะคะ เบอร์โทรเบอร์นี้นะคะ เป็นของร้านแม่มะลิผ้าไทยของเรานะคะ คุณลูกค้านะคะ สามารถเลือกชมเลือกช็อปได้เลย อยากซื้อเป็นของขวัญของฝากของให้ผู้ใหญ่ หรือว่าจะซื้อเป็นของรับไหว้งานแต่งดีคะ หรือว่าจะใส่จะซื้อเตรียมไปตัดไว้ใส่ผ้าถุงใช่ไหมงานแต่งตอนช่วงออกพรรษาใช่ไหมคะ ได้เลยนะ คุณลูกค้าสามารถติดต่อสั่งซื้อเข้ามาได้เลยค่ะ 0890416008 ค่ะ มีแค่ลายละ 1 ผืนเท่านั้น มีแค่ลายละ 1 ผืนเท่านั้นค่ะ ผืนนี้จะเป็นสีชมพูนมเย็นนะ คุณลูกค้าขาสีชมพูนมเย็นสวยๆนะคะ ราคาผืนละ 1,290 บาทลายจี้เพชรค่ะ ขอบพระคุณคุณลูกค้ามากๆเลยเนาะชื่นชอบสนใจติดต่อสั่งซื้อเข้ามาได้เลยนะคะ ชื่นชอบสนใจนะคะ ก็สามารถติดต่อเลือกช็อปเข้ามาได้เลย เพราะว่าคุณลูกค้าจะชอบนะคะ เป็นเฉดสีชมพู เพราะว่าบอกว่าจะใส่ไปงานแต่ง จะไปตัดผ้าถุงตัดกระโปรงเตรียมไว้ได้เลยจากคุณลูกค้าค่ะขนาดหน้าผ้า 95 เซนค่ะ ความยาวอยู่ที่ 200 เซนติเมตรซึ่งคุณลูกค้านะคะ ก็สามารถนำไปตัดเย็บเพิ่มเติมได้เลยนะ 0890416008 ค่ะ 0890416008 งานผ้าไทยสวยๆแบบนี้ ซึ่งคุณลูกค้านะคะก็สามารถนะคะนำไปออกแบบตัดเย็บได้เลย จะไปตัดเป็นชุดมินิเดรสเหมือนที่นุ่มใส่อยู่ใช่ไหมคะ ถ้ารอบอกไม่เกิน 40 นิ้วค่ะ ความยาวชุดไม่เกิน 35 แล้วก็ความยาวแขนนะคะ ไม่เกิน 8.5 นิ้ว คุณลูกค้าสามารถนำไปใส่ได้เลย ตัดได้เลยค่ะ สวยสวยถูกใจแน่นอนใส่สบายค่ะ เนื้อผ้าดีมากนะคะ ถ้ารุ่นนี้นะคะจะเป็นเนื้อผ้าที่นุ่มผิวแล้วก็พรีเมียมมากๆเลยค่ะ เป็นเนื้อผ้าที่นุ่มผิวแล้วก็พรีเมียมมากๆเลยนะคะ และผืนนี้คุณลูกค้าขาก็จะเป็นสีชมพูนะคะ ที่เป็นเฉดสีชมพูกลีบบัวค่ะ จะเป็นเฉดสีชมพูกลีบบัวที่มีความสวยที่มีความสดใสค่ะ คุณลูกค้าขาผืนนี้ค่ะ กับงานผ้าไทยผ้าทอนะคะ มัดหมี่ลายผีเสื้อ มัดหมี่ลายผีเสื้อสวยๆนะคะ คุณลูกค้าขาสวยๆแบบนี้พร้อมส่งพร้อมเสิร์ฟนะคะ ถ้าคุณลูกค้าชอบคุณลูกค้าสนใจนะคะ ผืนนี้ค่ะ สีชมพูกลีบบัว สีชมพูกลีบบัวนะคะ มัดหมี่ทอมือพรีเมียมลายนะคะ ผีเสื้อสวยไหมถ้าชอบสนใจติดต่อสั่งซื้อเข้ามาได้เลย 0890416008 ค่ะ หรือว่าคุณลูกค้าจ๋าคุณลูกค้านะคะ ก็สามารถนะคะนำเบอร์โทรเบอร์นี้นะคะ ไปเพิ่มเพื่อนด้วยหมายเลขโทรศัพท์ได้เลยนะ ยินดีค่ะ ขอบพระคุณคุณลูกค้าทุกท่านมากๆเลยนะ สีชมพูค่ะ สีชมพูกลีบบัวสวยคลาสสิกมากๆเลยนะคะ มัดหมี่ลายผีเสื้อค่ะ มัดหมี่ลายผีเสื้อสวยสดใสมากๆ สวยสดใสมากๆเลยใช่ไหมคะสำหรับคุณลูกค้าที่ชื่นชอบสนใจนะคะ รับผืนนี้แจ้งเข้ามาทักเข้ามาได้เลย แต่ขอบอกก่อนว่ามีแค่ลายละ1ผืนสีละ1ผืนเท่านั้นนะคุณลูกค้าคะขอบพระคุณคุณลูกค้าทุกท่านมากๆชอบสนใจติดต่อสั่งซื้อเข้ามาได้เลยค่ะ ร้านแม่มะลิผ้าไทยยินดีให้บริการคุณลูกค้าทุกท่านเลยนะ ขอบคุณค่ะ ขอบคุณมากๆเลยนะคะ เข้ามาดูเข้ามาชมกันอยู่ในขณะนี้นะคะ ฝากกดไลค์กดติดตามนะคะ กด Subscribe นะคะ ทางช่อง YouTube แม่มะลิผ้าไทยด้วยนะ สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่ๆนะคะ คุณลูกค้าร้านแม่มะลิผ้าไทยทุกๆท่านเลยนะคะ ชื่นชอบนะคะ ผ้าไทยสวยๆ อยากให้ทางร้านของเราตัดให้ ไม่ว่าจะเป็นผ้าถุง อยากตัดเสื้อ อยากตัดชุดเดรสแจ้งเข้ามาทักเข้ามานะ เดี๋ยวนุ่มตัดให้ ขอบพระคุณค่ะ ขอบพระคุณพี่ๆทุกๆท่านนะคะ เดี๋ยวนุ่มขออนุญาตปักหมุดเบอร์โทรศัพท์ของร้านแม่มะลิผ้าไทยของเรา 0890416008 ค่ะ ขอบพระคุณค่ะ ขอบพระคุณคุณลูกค้าทุกท่านมากๆเลยนะ ยินดีต้อนรับนะคะ สู่ร้านแม่มะลิผ้าไทยของเราค่ะ ตอนนี้เหรอ ตอนนี้นุ่มอยู่ที่หน้าร้านจ้ะ อยู่ที่หน้าร้านนะคะ อยู่ในปั๊มปตท.ค่ะ อยู่ตรงข้ามธนาคารอาคารสงเคราะห์อยู่ฝั่งเดียวกับโรงพยาบาลจุรีเวชแวะมาดูแวะมาช็อปได้เลย งานผ้าไทยของฝากมีเยอะมาก อยากได้ผ้าตัดผ้าถุง อยากได้ผ้าตัดชุด อยากได้ผ้าตัดเสื้อคุณลูกค้าขาหรือว่าอยากมองหานะคะ เป็นของขวัญของฝากของชำร่วยของที่ระลึกเมื่อเช้าเนาะมีคุณแม่นะคะ ขอบพระคุณมากๆเลยนะคะ มาชมมาช็อปแต่เช้าเลย มาเลือกซื้อเป็นผ้าตัดชุดค่ะ มาเลือกซื้อเลือกช็อปเป็นผ้าตัดชุดนะคะ เป็นของขวัญนะคุณลูกค้าขาต้อนรับนะคะตำแหน่งใหม่ย้ายเนาะย้ายนะคะ เพื่อที่จะไปรับตำแหน่งใหม่คุณลูกค้าขายินดีด้วย ยินดีนะคะกับ คุณด้วยนะคะ เพราะว่าคุณแม่เนาะก็มาซื้อเป็นของขวัญของฝากขอบพระคุณคุณแม่ทองดีด้วยนะคะ คุณลูกค้าอยู่อำเภอธวัชบุรีค่ะ จังหวัดร้อยเอ็ดนะคะ แวะมาที่หน้าร้านมาเลือกชมเลือกช็อปนะคะ สินค้าที่ร้านแม่มะลิผ้าไทยของเรา รวมไปถึงคุณแม่สั่งตัดชุดด้วยนะคะ เลือกผ้าแล้วสั่งตัดชุดด้วยเลยบอกว่าสวยยังไม่มีชุดสีม่วง ยังไม่มีชุดสีม่วงเลยยังไม่ได้ใส่ชุดสีม่วง ส่วนใหญ่ก็จะเป็นสีเหลืองสีฟ้าใช่ไหมแต่ตอนนี้ค่ะคุณลูกค้าขาเวลาเราใส่ร่วมออกงาน สีเหลือง สีฟ้า สีม่วงค่ะ คุณลูกค้าคะสวยสวยถูกใจแน่นอนนะคะ สวยถูกใจแน่นอนสำหรับลูกค้าที่ชื่นชอบสนใจนะคะ ก็สามารถติดต่อเลือกช็อปเข้ามาได้เลยมีครบทั้ง3สีหรือยัง มีครบทั้ง3สีหรือยังคะ ถ้ายังไม่ครบนะ ติดต่อสั่งตัดเข้ามาได้เลย จะตัดเป็นทรงไทยเรือนต้นทรงไทยจิตรดาบอกได้นะ เรามีผ้าให้เลือกให้ชมนะคะ คุณลูกค้าขาค่าผ้าพร้อมค่าตัดนะคะ ราคาเริ่มต้นอยู่ที่ 2,500 บาทค่ะ 2,500 บาท ซึ่งคุณลูกค้านะคะ ก็สามารถนะคะ ติดต่อสั่งตัดเข้ามาได้เลย เดี๋ยวทางร้านของเราตัดให้ ตอนนี้นะคะ คุณลูกค้านะคะ สั่งตัดเยอะมากเลย ไม่ว่าจะเป็นเสื้อนะ มีเสื้อ มีชุดนะ เพราะว่าของเรานะคะ ตัดรวดเร็วทันใจ รวดเร็วทันใจนะคะแล้วใส่สวยด้วย ขอบพระคุณค่ะ ขอบพระคุณคุณลูกค้าทุกท่านมากๆเลยนะคะ ชื่นชอบผ้าไทยนะคะ คิดถึงร้านแม่มะลิผ้าไทยของเราค่ะ ยินดีต้อนรับนะคะ ขอบพระคุณมากๆเลยนะคะ คุณวินัยบุตรแสนนะคะ ยินดีต้อนรับนะคะ สู่ร้านแม่มะลิผ้าไทย ฝากกดไลค์นะคะ กดติดตามกด Subscribe นะคะ ทางช่อง YouTube ของเราด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่ๆคุณลูกค้าร้านแม่มะลิผ้าไทยทุกท่านเลยค่ะ ยินดีต้อนรับนะคะ พี่ๆทุกๆท่านด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ เดี๋ยวขออนุญาตก่อนนี่ค่ะ งานผ้าไทยผ้าทอสวยๆค่ะ งานผ้าไทยสวยผ้าทอสวยๆใช่ไหมสนใจสั่งตัดชุดได้ค่ะ วันนี้เหรอที่นุ่มตัดเหรอเป็นคอปาดนิดหน่อย เป็นคอปาดนิดหน่อยค่ะ คุณลูกค้าค่ะเพราะว่าถ้าเป็นคอกลมจะอยู่แค่นี้ อันนี้จะเป็นคอปาดนะคะ นิดนึงนะคะ คุณลูกค้านะไม่ได้ปาดลึกเพราะว่าปกติถ้าปาดลึกมันจะอยู่ประมาณนี้นะคะ และแขนก็จะเป็นความยาวแขนนะคะ เป็นแขนสั้น แขนสั้นสวยๆ 8.5 นิ้วค่ะ แล้วก็อันนี้จะเป็นชุดมินิเดสเนาะ ความยาวชุดของนุ่มที่นุ่มใส่นะคะ เหนือหัวเข่าของนุ่มจะอยู่ที่ 35 นิ้วนะคะ แต่คุณลูกค้าบางท่านนะความยาวชุดจะอยู่แค่ 33 นิ้วก็ตัดได้เช่นเดียวกันค่ะ อยู่ที่คุณลูกค้านะ คุณลูกค้าสามารถบอกได้เลย คุณลูกค้าจะให้ทางร้านตัดแบบไหนนะคะ คุณลูกค้าสามารถบอกได้เลย ยินดีต้อนรับนะคะ สู่ร้านแม่มะลิผ้าไทยนะคะ พี่ๆค่ะ ยินดีต้อนรับทุกๆท่านเลยนะคะ say hello ทักทายเข้ามาได้เลย say hello ทักทายเข้ามาได้เลยค่ะ สนใจสั่งซื้อผ้านะคะ สนใจสั่งตัดชุดนะคะ วันนี้ค่ะกับร้านแม่มะลิผ้าไทยของเราจัดโปรโมชั่นสุดพิเศษค่ะ ชุดที่นุ่มใส่อยู่ถ้ารอบอกไม่เกิน 40 นิ้ว ความยาวชุดไม่เกิน 35 ความยาวแขนไม่เกิน 8.5 เหมือนที่นุ่มใส่ตอนนี้เป็นมินิเดสคุณลูกค้าจ๋าผ้ารุ่นนี้เป็นงานผ้าฝ้ายกัดลาย เป็นงานผ้าฝ้ายกัดลาย ตัดเป็นชุดเดรสสวยๆ วันนี้ราคาอยู่ที่ 1,290 บาท ราคาอยู่ที่ 1,290 บาท ถ้าคุณลูกค้าชอบ คุณลูกค้าสนใจสามารถติดต่อสั่งตัดเข้ามาได้เลยนะคะ 0890416008 ค่ะที่นุ่มนะคะปักหมุดเบอร์โทรไว้ให้อย่าลืมกดไลค์นะกดติดตามกด Subscribe นะคะทางช่อง YouTube แม่มะลิผ้าไทยของเราด้วยค่ะเรามาต่อกันที่สีชมพูกะปิสีสวยหวานสีชมพูพาสเทลของเราในวันนี้สีชมพูสวยหวานสีชมพูสุดคลาสสิกของเราในวันนี้คุณพี่จ๋าสีชมพูกะปิสวยๆลายดอกแก้วสีชมพูกะปิสวยๆลายดอกแก้วผืนนี้สวยคลาสสิกมากๆซึ่งคุณลูกค้านะคะก็สามารถติดต่อสั่งซื้อเข้ามาได้เลยสามารถติดต่อสั่งซื้อเข้ามาได้เลยค่ะ 0890416008 จ้ะ 0890416008 ตัดเป็นผ้าถุงนะสวยมากตัดเป็นกระโปรงนะแค่ใส่ยางยืดก็สวยแล้วค่ะคุณพี่ค่ะเพราะว่าเนื้อผ้านุ่มผิวนุ่มเด้งพรีเมียมมากๆด้วยนะคะสำหรับคุณลูกค้าที่ชอบสนใจผืนนี้จะเป็นเฉดพาสเทลจะเป็นเฉดสีชมพูกะปิชมพูเบาๆนะคุณลูกค้าขาลายดอกแก้วลายดอกแก้วสวยงามแล้วก็พรีเมียมมากๆสำหรับคุณลูกค้าที่ชอบสนใจติดต่อเลือกช็อปเข้ามาได้เลยถ้าให้ทางร้านตัดให้แจ้งรายละเอียดไซส์ด้วยนะคะ รอบเอวสะโพกนะคะรวมไปถึงความยาวของผ้าถุงที่ต้องการถ้าเป็นผ้ารุ่นนี้นะคะความยาวสุดผ้าจะได้อยู่ที่36นิ้วนะคะได้อยู่ที่36นิ้วนะคุณลูกค้าขาสำหรับคุณลูกค้าที่ชอบสนใจก็สามารถติดต่อสั่งตัดเข้ามาได้เลยค่ะสวัสดีค่ะยินดีต้อนรับนะคะยินดีต้อนรับคุณลูกค้าทุกๆท่านด้วยนะคะขอบพระคุณคุณลูกค้าทุกท่านมากๆเลยถ้าชอบสนใจผ้าไทยเนาะคุณลูกค้าขาชื่นชอบผ้ารุ่นไหนถ้าชอบผ้าไทยกัดลายเดี๋ยวไปดูไปชม EP ต่อไปฝากกดไลค์กดติดตามกด Subscribe ไว้ด้วยนะกดติดตามกด Subscribe ไว้ด้วยนะชอบผ้าไทยใช่ไหมคะที่ต้องให้ดูตอนนี้เป็นผ้าฝ้ายมัดหมี่ทอมือ4ตะกอผ้าฝ้ายมัดหมี่ทอมือ4ตะกอคุณลูกค้าสำหรับคุณลูกค้าที่ชอบความนุ่มความผิวคุณพี่จ๋าอันนี้ก็จะเป็นสไตล์แบบว่าสีชมพู สีชมพูหวานหวานสีชมพูเบาๆสวยๆไฮโซแบบนี้เลยนะคะลายหมากจับค่ะผืนนี้จะเป็นลายหมากจับค่ะพี่และตรงนี้จะเป็นตีนซิ่นค่ะผืนนี้จะเป็นลายหมากจับค่ะ อันนี้จะเป็นลายเล็กๆถ้าคุณลูกค้าชอบคุณลูกค้าสนใจบอกว่าชอบลายเล็กๆสีชมพูลายหมากจับค่ะคุณพี่ขาขอบอกก่อนว่านะคะอันนี้จะเป็นโปรเซลสุดพิเศษเลยนะหมดแล้วหมดเลยนะต้องขออนุญาตบอกตามนี้นะคุณลูกค้าจ๋าหมดแล้วหมดเลยนะคะคุณลูกค้าท่านใดสนใจสั่งซื้อนะสั่งซื้อไปได้เลยค่ะสวยถ้ายังไม่ได้ตัดก็แพ็คใส่ถุงนะคะที่นุ่มแพ็คใส่ถุงไปให้เก็บไว้ได้เลยค่ะนะคะขอบพระคุณพี่ๆทุกๆท่านขอบพระคุณพี่ๆทุกๆท่านด้วยนะคะชื่นชอบผ้าไทยนะคะคิดถึงร้านแม่มะลิผ้าไทยฝากกดไลค์กดติดตามกด Subscribe ด้วยนะคะทางช่อง YouTube ของเราคุณพี่จ๋างานผ้าไทยของฝากเยอะแยะมากมายของขวัญของฝากของชำร่วยของที่ระลึกนะคะไม่ว่าจะเป็นงานบุญงานบวชเนาะงานแต่งงานบวชนะคะงานขึ้นบ้านใหม่งานอะไรใดๆคุณลูกค้าสามารถติดต่อสั่งซื้อเข้ามาได้เลยขอบพระคุณพี่ๆทุกๆท่านด้วยนะคะร้านแม่มะลิผ้าไทยยินดีให้บริการคุณลูกค้าทุกท่านชื่นชอบสินค้ารุ่นไหนแบบไหนทักเข้ามาโทรเข้ามาได้เลย 0890416008 ค่ะหรือว่านะคะคุณลูกค้านำเบอร์โทรเบอร์นี้แหละไปเพิ่มเพื่อนด้วยหมายเลขโทรศัพท์ได้เลยนะถ้าชอบลายเล็กเลือกผืนนี้ได้เลยถ้าชอบลายเล็กเลือกผืนนี้ได้เลยค่ะ ขอบพระคุณมากๆเลยนะคะ ขอบพระคุณคุณลูกค้าทุกท่านมากๆ ถ้าชอบสนใจก็สามารถติดต่อเลือกช็อปเข้ามาได้เลยนะคะ ยินดีต้อนรับนะคะ พี่ๆจ๋าขอบพระคุณมากๆเลย เข้ามาดูเข้ามาชมกันอยู่ในขณะนี้นะคะ ถ้าชอบผ้ารุ่นนี้นะคะ คุณลูกค้าก็สามารถเลือกซื้อเลือกช็อปไปเก็บไว้ได้เลยนะ วันไหนจะใช้นะคะ คุณลูกค้าก็ส่งให้ช่างเขาตัดได้เลย หรือว่าคุณลูกค้าจะให้นุ่มตัดให้ รวดเร็วทันใจภายใน 7 วันค่ะ ตอนนี้รวดเร็วทันใจภายใน 7 วัน ไม่ว่าจะเป็นเสื้อ ไม่ว่าจะเป็นผ้าถุง ไม่ว่าจะเป็นชุดเดรสเพราะว่านะคะ ตอนนี้นะคะ นุ่มเพิ่มนะคะหน้าจักรเพิ่มนะ ก็คือจะมีนะคะช่างนะคะ ก็ มารับนะคะ มารับงานที่หน้าร้านของเรานะ คุณลูกค้าขาเป็นช่างประจำของร้านแม่มะลิผ้าไทยของเราเลยนะคะ ตัดเสื้อ ตัดชุด ตัดผ้าถุง ตัดกระโปรงให้นุ่มใส่ โอเคนี่แหละตามนี้เลยคุณลูกค้าค่ะเพราะว่านะคะ ถ้านุ่มว่าโอเคแล้วก็คือสามารถตัดให้นุ่มใส่ได้ ตัดให้นุ่มใส่แล้วแบบสวย ตัดให้แบบเนาะให้พี่ๆได้ดูได้ชมแบบนี้แหละค่ะเนี่ยเหมือนที่เดือนที่คุณลูกค้าได้ดูได้ชมอยู่ รวมไปถึงรีวิวสินค้านะคะ ทางช่อง YouTube แม่มะลิผ้าไทยของเราที่มีมากกว่า 12,000 รีวิวค่ะนั่นแหละคุณลูกค้าเข้าดูเข้าชมได้เลย คุณลูกค้า อันนี้มันเป็นสีชมพูใช่ไหมแต่ผืนนี้สวย ได้มา1ผืนค่ะ สีน้ำตาล จะเป็นสีน้ำตาลพาสเทลอะนุ่มชอบมากเลย จะเป็นสีน้ำตาลโอวัลติน สีน้ำตาลพาสเทลประมาณนี้นะคะ ถ้าคุณลูกค้าชอบคุณลูกค้าสนใจนะคะ ติดต่อสั่งซื้อเข้ามาได้เลยนะ ติดต่อสั่งซื้อเข้ามาได้เลยลายขอค่ะ ผืนนี้ลายขอสวยค่ะ ผืนนี้ลายขอสวยงามแล้วก็คลาสสิกมากๆด้วยสำหรับคุณลูกค้าที่ชื่นชอบสนใจ สามารถติดต่อสั่งซื้อเข้ามาได้เลย 0890416008 ค่ะ ผืนนี้สีน้ำตาลคลาสสิกมาก คุณลูกค้าจ๋าถ้าคุณลูกค้าบอกว่า จะนำไปใส่เลย คุณลูกค้าบอกว่าให้เย็บตรงให้หน่อยได้นะ เดี๋ยวเย็บตรงให้ฟรีนะคะ เดี๋ยวนุ่มนะคะ เดี๋ยวจะให้พี่วุฒิเนาะออกไปให้ช่างเขาเย็บให้นะคะ มีจากด้านนอกอยู่นะคะ เดี๋ยวให้เขาเย็บให้ ค่าเย็บ 50 บาท แต่เราไม่ได้คิดคุณลูกค้านะ ก็คิดราคาเท่าเดิม 1,290 บาทค่ะนำไปใส่ได้เลยคุณสัมผัสนุ่มๆเลย ไม่ต้องอัดผ้ากาว ได้ค่ะ เย็บตรงให้เลย บริการเย็บตรงให้ฟรีค่ะ แต่ถ้าจะไปนุ่งแบบว่าหน้านางนุ่งสิ้นอะไรแบบนี้คุณลูกค้าจากคุณลูกค้าต้องบอกด้วยนะ ทางร้านจะได้เก็บริมให้นะคะ เก็บริมแซกริมเก็บริมตรงนี้ให้นะ เดี๋ยวทำให้ค่ะ ขอเพียงแค่คุณลูกค้าแจ้งเข้ามาทักเข้ามาค่ะ แต่ถ้าคุณลูกค้าไม่ได้แจ้งนะคะ ทางร้านก็จะส่งผ้าแบบนี้ไปให้เลย เพราะว่าคุณลูกค้านะคะ ก็สนใจนำไปตัดเย็บเพิ่มเติมเนาะสนใจนำไปตัดเย็บเพิ่มเติมทางร้านก็ของเราก็จะไม่ได้เย็บไปให้นะจ๊ะ ขอบพระคุณนะคะ ขอบพระคุณลูกค้าทุกๆท่านเลย ถ้าชอบผ้าไทย ถ้าชอบความนุ่ม ชอบความพรีเมียม เลือกผ้าเซตนี้แหละค่ะ เป็นงานผ้าไทยผ้าทอ ผ้าฝ้ายมัดหมี่ทอมือ4ตะกอ ผ้าฝ้ายมัดหมี่ทอมือ4ตะกอ เป็นงานผ้าไทยผ้าทอ ผ้าฝ้ายหมักโคลนสวยๆแบบนี้พร้อมส่งพร้อมเสิร์ฟ 1,290 บาท 1,290 บาทเท่านั้นค่ะ หมดแล้วหมดเลยนะ คุณลูกค้าขามีแค่สีละ1ผืนลายละ1ผืนเท่านั้นนะคะ คุณลูกค้านะ แล้วก็ตอนนี้นะคะก็ยังมีสีกรมยังมีสีกรมแล้วก็สีดำด้วย ยังมีสีกรมแล้วก็สีดำด้วยนะคะ ตอนนี้นะคะคลิปนี้ EP นี้ให้ดูให้ชมอยู่จะมีสีน้ำตาล แล้วก็จะเป็นเฉดสีชมพูทั้งหมด ถ้าคุณลูกค้าชอบผืนไหน คุณลูกค้าเลือกซื้อเลือกช็อปก่อนได้ ขอบพระคุณคุณลูกค้าทุกท่าน ขอบพระคุณทุกการสนับสนุน ขอบพระคุณทุกการติดตาม ฝากกดไลค์กดติดตามนะคะ ทุกๆคลิปที่คุณลูกค้าได้ดูได้ชมกันด้วยนะ อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะคะ อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะ ที่บ้านนะคะสามารถนะคะรับดูรับชมนะคะ Netflix YouTube นะคะ ผ่านทางสมาร์ททีวีอย่าลืม search ค้นหา